กวาดไปแต่กวาดบ้านวัดไปนั่นล่ะ
โอเคครับสวัสดีครับผมโอเคนะครับวันนี้ผมแวะผ่านมาทางวัดป่าสุขสวัสดิ์นะครับพิกัดบ้านเป็นน้อยสุขสวัสดิ์นะครับผมอ่ะ วันนี้ ผมแวะผ่านมาผมมาเห็นเพิ่นนะครับเพิ่นถ้าเฮ็ดไม่กวดนะครับเพิ่นมาปฏิบัติธรรมอยู่บ้านเป็นน้อยโอ้ยน้ำ บ่ลื่นครับเพิ่นแซงมือบ่ได้แก้แท้ <laughs> โอเคนะครับนี่เพิ่นก็ทำเคยมาเฮ็ดไม้กวาดนะครับเนาะเพื่อทำความสะอาดวัดประมาณนี้นะครับเนาะ แต่ผมบรรยายผิดพลาดจังไดก็อย่าว่าผมด้วยครับเนาะ <laughs> นี่ครับนี่วิธีการทำไม้กวาดเพิ่นครับเพิ่นมากับซุ้มผมว่าซุ้มเนาะผมก็อาจจะผิดพลาดก็อย่าว่ากันครับพุ่นมาซี่ฟังพุ่นครับเนาะ นี่ครับวิธีการที่ไปกวาดเพิ่น ผมก็มาแอมแปะเพิ่นครับ <laughs> มาเบิ่งวิธีการขอท้ายเพิ่นละครับนี่ไม่ได้เป็นการลบหลู่ศาสนานะครับนี่คือการเผยแพร่ศาสนาในความคิดของผมนะครับ ผมขออนุญาตเพิ่นแล้วครับวิธีการเห็นเพิ่นเนาะ โอ้ดีๆครับดีๆ สนับสนุนครับสนับสนุนเนาะผู้ใดก็อย่าว่ากันนะครับผมไม่ได้เป็นการหมิ่นศาสนานะคือการเผยแพร่ศาสนาให้คนอื่นรู้ ครับดีดีดี ว่าผมก็ไปขอไทยฟังเพิ่นขอค่าเก็บค่าน้ำอัดลม <laughs> โอ้น้ำตาจะไหลครับผม <laughs> เพิ่นเซลนะครับว่ายังดอก <laughs> โอ้ดีครับดีดีดีผมมาครับนี่ โอ้ฮานี่ครับแล้วผู้ใดมีบุญมีงานให้จากสวายสังฆทานสังฆทานนะครับพิกัดวัดป่าสุขสวัสดิ์ไม่ปีน้อยนะครับเนาะนี่อาจารย์เพิ่นอยู่นี่อาจารย์บุญมานะครับเนาะเป็นเจ้าอาวาสอยู่นี่ครับลูกพี่ลิ้นเพิ่นเขินเพิ่นบ่กล้าบอกมานะ <laughs> ไอ้นี่ครับนี่โอ้พิกัด วัดป่าสุขสวัสดิ์ไม่ปีน้อยนะครับพาบุเรทำบุญสังฆทาน
มา มาปฏิบัติ7 วัน7 วัน
อ๋อ7 วันนะครับเนาะเอาตัวได้ครับผมหมู่อันมานี่เนื่องในอีหยังครับเป็นวันนี้จังไดผมบ่เข้าใจมาบอกเลย
อ๋อมาปฏิบัติธรรม
อ๋อครับครับครับ
เป็นสถานที่
เปลี่ยนสถานที่ปฏิบัติธรรม
อ๋อไปอยู่เรื่อยๆจังซี่แม่นบ่ครับ
แม่นไปเรื่อย
อ๋อ
คือว่าเฮ็ดอยู่หม้องเก่ามัน
คล้ายๆกับคือจังธุดงค์ล่ะแต่ว่าอันนี้เราไปวัดครูบาอาจารย์ไง
อ๋อ อ๋อครับครับคือก็ดีเพิ่นว่าเคยมาบวชอยู่นี่มาที่ผมมามื้อแรกที่นี้อ๋อครับอาจารย์เพิ่นว่าบวชเพิ่นเนาะ
แม่น เป็นอุปัชฌาย์
อ๋อครับครับ
พระอาจารย์บุญมาเป็นอุปัชฌาย์นะ
พอผมไปถามฟังเพิ่นว่ามาจากไหนมาจากกรุงเทพฯปากใต้ยะลาเอ้ามันคนละมาคนละหยวดเลยมันโอ้แสดงว่าไปเรื่อยๆบ่ครับ
แม่น
อ๋อครับครับครับนี่ครับเพิ่นมาปฏิบัติธรรมเนาะครับเนาะเพิ่นว่าไปเรื่อยๆคือคล้ายๆเปรียบเสมือนว่าการไปธุดงค์ไปเรื่อยๆจังซี่ครับเนาะ โอ้ดีครับดีเผยแพร่ศาสนานะครับเนาะ โอเคนะครับแล้วไอ้จังใดผมก็ขอจบการรายงานสำหรับนะครับผมก็ความรู้ผมบ่หลายปานใด <laughs> เอาเท่าที่เราบอกเลยนะครับเนาะ <laughs> ขอบคุณครับ
เจริญพรเจริญ
ครับสวัสดีครับผม
ศีลรักษาธรรมเด้อโยมเอ้ย
ครับนะครับ
รักษาศีลรักษาธรรมเด้อ
ครับครับครับ <laughs> จะพยายามครับกันมาได้ที่มัน <laughs> กันพยายามแหละครับพยายามแหละโอเคนะครับรับปากครับผม
ในกล่องน้ำบอกคนในกล่องน้ำบอกคนทางบ้านน้ำนะ
โอ้ครับโอ้อันนี้เดี๋ยว ผมเป็นปฏิให้พรนี่ผมจะบอกขอปฏิบัติธรรมจังหน่อยนะครับเนาะนี่ ฟังครับฟังเอาจังหน่อยครับจังหน่อยจังหน่อยผมบ่เคยเก่งเลย
เออก็มีแนวให้แต่ก็มีศีลกับธรรมเด้อไม่ออกเด้อ
นั่นครับ
เอาเล่งเอาความใดอันใดมันดีก็หยิบเอา
ครับผม
นี่ของเพิ่นบอกมากับศีลกับธรรมศีลนั่นศีลล่ะศีลหาเฮาล่ะเขาไม่ออก
อ๋อครับครับครับ
มีหาข้อก็เฮ็ดให้มันได้จักข้อสามข้อสองข้อ
อืมครับผมครับผม
ออกกาเมบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง
ครับผม
แต่คันพยายามเลิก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 ก็ดี
อืมครับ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 
สุราก็ดี
อืม เอา
หลักๆก็ใจเฮานั่นล่ะใจเฮาน่ะเบิ่งเอา
มีอีกจักหน่อยไหมครับอีกจักหน่อยนะอีกจักหน่อยนะ
อ๋อ
<laughs> อันไหนก็ได้ครับคือเป็นข้อคิดจักหน่อยครับข้อคิดจักหน่อยนะเออ
เวลาพาไปออกไปบิณฑบาตกันบ่มีเวลาวัดก็ใส่บาตรยามมื้อเช้าก็ได้หัดลูกหัดหลานไว้ตื่นแต่เช้า
อ๋อครับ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 
ตื่นเช้าตื่นดึก
อืมครับครับ
เราบ่มีเวลาไปเราก็พาเพิ่นไปกรวดน้ำมันอยู่
อ๋อครับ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 
กิน เพราะเป็นกุศลทาง จิตทางใจ
โอ้ครับครับนี่คือเป็นแนะนำมานะครับเนาะ เฮ็ดตามเพิ่นนะครับเนาะคนใดที่เฮ็ดบ่ได้ก็พยายามเฮ็ดให้มันได้นะครับเนาะ
เออ
โอเคนะครับได้ก็ ขอขอบคุณนะครับขอบพระอาจารย์ทุกท่านนะครับเนาะนี่ครับนี่ผมก็อาจสิเอิ้นบ่ถือก็ได้ครับเนาะเพราะอย่างนั้นเนาะ
บ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังดอก
อ๋อครับ ครับผมแค่นี้นะครับเนาะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม
สาธุ